แม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไป
ไปครั้งแรกค่ะ ไปมาแล้วหลายรอบ สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวลาวกันครับพี่น้อง ขี่รถลาวเพิ่นเด้นี่ พวงมาลัยอยู่ทางนี้เด้นี่
เออว่ะ
เอ้า
เอ้ย ไทยเด้อ ก็อยู่ทางเดียวกันนี่
ทางเดียวกันนี่หว่านี่
เออว่ะ โอ้ย ก็เลยว่า
อยากให้พาไปเที่ยว อยากให้พาไปเที่ยว มีเวลาเที่ยว
แม่น้ำโขง
น้ำหลายครับตอนนี้ ปีนี้น้ำหลาย
โอ้ น้ำหลายเนาะ
น้ำหลาย น้ำหลาย
อุ๊ย สวย แสงมาก
เราเปิดซิมมาแบบโรมมิ่งกันมาบ่เลยไหน หรือว่ามีซิม หรือ
มีเลยค่ะ
โอเค โอเค เอากันละ เจ้ามันมีใจไหม ข้อยก็เอิ้นเจ้าคนแรกละ อันนี้มันรอบเมืองนะเจ้า
ใช่ค่ะ ว่าห้าค่ะ แดนเซอร์สอง นักร้อง อาจจะเหมือนใหม่พัชรีก็ได้ เพิ่งมาดังตอนหลัง อันนั้นแกสุดยอดอยู่แล้วคุณภาพ ลำ แกเพิ่งมาทำเป็นวงของตัวเอง แบบว่าเป็นคอนเสิร์ตของตัวเอง
อุโมงค์ ดูดิ
เดี๋ยวลงทางด่วนแล้วสวยกว่านี้อีก
เราถ่ายกล้องอย่างนี้ไม่สวยถ้าตาเปล่าดูเนาะ
ขวามือจะเป็น
อ๋อ
แต่ว่าต้องขับเข้าไปอีก
เมืองเฟืองเมืองเฟียง
20 กว่าโลได้อะ นอนอย่างเดียว มาต้องมาให้คุ้มเที่ยวเลย พาไปให้ได้อยู่ อันนี้พี่แดงให้เปลี่ยนซิมไหม
คนไปดูไหม
มันก็มีคนมาดูแล้วก็มีคนที่จะขึ้นเนี่ยค่ะ พักหลังก็จะมีแต่พวก เกาหลีญี่ปุ่นอังกฤษแล้วก็คนไทย
อ๋อแสดงว่าแขกส่วนมากก็มีต่างประเทศด้วยเหนื่อยเลยอุ้ยดู
อันนี้เดี๋ยวตอนกลับตรงนี้จะสวย ต้องดูตรงนี้จะ feel จะเหมือนอยู่ต่างประเทศ
โอ้โห
ถ้าตอนกลับตอนขาขึ้นฝั่งนะคะ
ภูเขาระเบิดภูเขาทั้งลูกสองลูก
เดี๋ยวทางด่วนสวยกว่านี้ ถ้าแวะจะถ่ายรูปเดี๋ยวจะจอดให้ แต่สวยจริง
โอ้โห อันนี้ ดูวิวครับ ดูวิว อะไรจะสวยป่านนี้
เหมือนได้ไปเที่ยวเหนือเลยเนาะ
เนาะ
ดูวิวแบบนี้ดูจากมือถือไม่สวย
ดูแล้วสบายตา
ต้องดูด้วยตาเปล่าเห็นบ้างนั่นน่ะ สมมุติว่าเรามาเที่ยวเพชรบูรณ์ดู
เนี่ยลองดูหันหลัง ลองดูหันหลังดู
ทะเลหมอก
ข้างซ้ายข้างหลังมันจะสวย
อ๋อตอนกลับตอนกลับสวยจริง
ต้องให้พี่แดงฝั่งจอดไอ้ถ่ายฝั่ง
ๆว่ามีเน็ตเดี๋ยวค่อยไปขอเน็ต โอ้ น้ำเอ้าเหมือนน้ำขึ้นนะน้ำฝน
ใส่คันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันตามหลังเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูปไม่สวย
อ๋อ
อันนี้เตรียมกล้องเลยนะ ตรงนี้สวยจริง
จะถ่ายอะไรให้เห็น
อีก 400 เมตรจะถึงจุดหมาย จะมีฟิลถ่ายรูปไหม
ไม่อยากค่ะ
เดี๋ยวจอดให้
ขอบคุณค่ะ
เราบรรดา creator ทั้งหลาย
ครีเอเตอร์
เจอมือใหม่
แต่ยืนตรงกลางแล้วก็ถ่าย
อ่า
จะเห็นภูเขา
พูดพูดภูเขาไหม
แม่ต้องใช้เลนส์นี้
แม่ต้องใช้
ครับพี่น้อง วัดอยู่ลาวครับพี่น้องเพิ่นกำลัง สรร อาหาร ตอนนี้กำลัง เดินทาง ถึงวังเวียง แล้ว
ดีมาก
อืม
เพราะนักท่องเที่ยวมันเยอะ
ศิลปะนะ โอ้
ลุงหัน
เซเว่นจริงด้วย
บรรยากาศเนาะบ่ได้ถ่ายไม่ดีที่เจ้าคือบ่ถ่ายคนเบิ่งเนี่ยไปทะยายเบิ่ง
เซเว่นจริงด้วยไม่ใช่ไฟ
เอาก็ถ่ายอยู่ดีๆ
อืม
ถ่ายตลอดอยู่ด้วยล่ะ ถ่ายตั้งแต่มาพุ่น
ถ่ายจนแบตจะหมดแล้ว
แบตสิเบิดเดี๋ยวนี้
คือบ่ถ่ายแนวนอนมันก็เห็นก่อน ฉันไปลง YouTube
ตีกันเลยตีกันเลย
เอออะไรนี่
บ้ามาจริง
ผ่านไหมนี่
ตรงปกไม่ตรงปก
ตรงปกไหมนี่
ไปล้านบาทข้างบน500,000 บาท
รีวิวเฝอครับรีวิวเฝออยู่ลาวครับ ก็สิมีนี่ครับนี่ ใส่บักเขือเทศพร้อมด้วยนี่ ขี้เคียบ้านเฮานี่แหละเนาะ
แสงก็มีพลังงาน